นี่จ้าบนี่
จับเหี้ยอะไร
จ้าบปลาเก็ตครับ
นี่เราพูดออกสื่อไปแล้วนะ กำลังกวนตีนในพีทอยู่พอดี
ใส่แค่นี้พอลำประมาณ
ประมาณ10 โลอ่ะใส่นี่แค่2 ฝาพอครับรับรองครับปลาไม่เข้า
พี่จะ
เพราะว่าไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นเลยไงก็พูดเฉยๆว่าไม่มีกลิ่นต้องใส่ประมาณนึง
มันคือหัวเชื้อ สุจิ อย่า18 บวก
ผสมเหยื่อโดยหมาใหญ่นะฮะ
มาแล้วครับ
เดี๋ยวสวิง
นี่ไง จากปลาเก็ต
นะ
มึงก็ทอนเองสิไอ้ตุ๊ด
เออ ไอ้เหี้ยใครซื้อมาวะเนี่ยอยากจะรู้เนี่ยดามนี่ พี่บอกซื้อมาอ๋อโทษพี่
โดนแล้วครับ จับปลาเก็ตสีเขียว
ไม่หลบหรอกครับ
ไม่หลบครับ
เขามีแต่เธอเที่ยวถ่าย จุดตกบ่า
คันได้ว่าอยู่
โอ้ไซส์ได้นะครับ
ได้เลย
โอ้ยแอร์เขาดังเลย ลมแม่งปิ้ว
เอาให้ปลดปลาไม่ได้ให้ทำปลานะ
กูก็ลองพลาดออกขวานะ
ปลดไม่ได้เหรอพี่
ครีมมานี่
ไม่มีดิเฮ้ยวันนี้
หลอดมา
เอาเสื้อแขนยาวมาไม่ต้องใช้ครีม
เอาหลอดมานี่พี่
ไม่มีหลอด
คือจริงๆไม่มีอะไรเลยฮะอยากออกกล้องเฉยๆเลยมามีส่วนร่วมของเขานิดนึง
เฮ้ยเทพอ่ะ
จับเขียวครับสูตรปลาเก็ต ยี่สกไซส์บิ๊ก โอเคนะครับ
ติดแก้มเปล่า
ปากเสีย
เพื่อ
เปิดเมงด้วยเปิดเมงด้วย
โยนได้
เปิดไป โอ้ปนีนู ตายแล้ว
ปลาโคตรเด็กอ่ะ
ได้เขาได้ยี่สกนึงมึงตัวเองเอาปนิน
ปลาเกมปลายี่สกพีท
ตายแล้ว
พอไม่ถ่าย
ไม่ถ่ายแล้วปล่อยเลยปล่อยเลยยุดปิดเลยปิด
นี่ไงจะรู้ว่าปลามันแบบกินหลายอย่างไงไม่ได้กินแค่ยี่สงยี่สก
เดี๋ยวนี้เปิด ที่เป็นไง ขอดูหน่อยสิ
ดูอะไรอ่ะ
ขอดูปลาหน่อย ปลาตัวใหญ่ปะ
ใหญ่
ตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหม
โอ้ยเว้ย
ตัวใหญ่ไหม
เฮ้ยปลาอะไรวะ ขึ้นมา
ตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหม
เฮ้ยหลุดอ่ะ
ปลาตัวใหญ่ไม่หลุดหรอกอยู่แน่นเลยนะ
เฮ้ยปลาอะไรวะนี่ปลาอะไรวะยากจังวะ
ตอนแรกมันทำเหมือนจักรจีไว้มันไม่กระจักไม่กระจักรจีนะ
อ๋อกูว่าแล้วเขายากจัง
โอ้ยคนเฮียเลยอ่ะลงไป
เฮ้ยโอ้โหหลักฐานชัดเจนเลยครับ
ช้อน
สามทางครับสามทางครับ
ช้อน ช้อนเร็ว ช้อน
ว่าแล้ววิ่งปี๊ดเลย คนแรก
ขี่มะกอก5 ที มานี่มานี่
นี่นะฮะนี่คือความยาวของปลาที่พีทได้ฮะ
เดี๋ยวนะ
เอ้ยอะไรนะ
โทษเดียว
นี่ ห้ามหลบนะเฮ้ยก็พี่กุ้ง2 ทีไง
สองทีไง
ไม่ได้ครับโอนครับโอน
อ้าวโอเค
เฮ้ย
ไม่ต่อตบใหม่อะตบต่อยนะ
เออ
ห้ามโกงห้ามโกงห้ามโกง
ไม่เอ้ย เฮ้ยดีดี
เฮ้ยดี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 
โอ้นิ้วหักเลย
ดีดีดิอย่าปิด
เลยชักไม่ได้เลยเนี่ย
เร็วห้ามชักชักกูนิ้วแตกดิ
มึงกันอยู่เฉยๆสิ
เฮ้ย
ถ้าเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้างแล้ว
เฮ้ย
นี่ไม่แดง
เฮ้ยทำไมเนี่ย
แช่ด้วย
มาวอคืนแน่มา
อุ้ยแดงแดง
สอง ฟังเสียงใกล้ๆครับอือหือ อือหือ
สอง สามมัวมัว
เดี๋ยวขอดูสีด้วยนะเดี๋ยวขอดูสีนิ้วหน่อย
สี่
ขอดูนิ้วหน่อยขอดูนิ้วหน่อยเฮ้ยมาดูนิ้วก่อนดิ
ขาใหญ่เหรอ ไอ้เหี้ยหลุดแล้วพี่
มา สั้นกว่าเยอะตัวเนี้ย
เฮ้ยตามมาวัดดิ
ครับ
ไปวัด
โอ้ยสั้นกว่าเยอะดูก็รู้แล้วเนี่ย
วัดได้หน่อย
สั้นกว่าตั้งนิ้วนึง
มากูดีดให้
เฮ้ยไร
พี่บอกใครดีก็ได้
ไม่เกี่ยว
เอออย่าพีท
ผู้ใหญ่ผมพอผู้ใหญ่พอหายแล้ว
อย่าโกงมาเร็วๆมาเร็วๆเปลืองเวลาในโทรศัพท์ด้วยเร็ว
ปองปอง โอ้ กูเดนเลย พอดีแล้วลั่น
อ๋อ โอ้ยจะเน้นทำไมล่ะ
ของแรงดิของแรงดิ
โอ้ยอย่า
แช่มีแช่
กดทำไม
สามทีเองสามทีเอง
เหี้ยอย่างเงี้ยเจ็บที่สุดแล้ว
สามที
โอ้ยสัตว์เอ้ย
เฮ้ยไม้กายสิทธิ์อย่าทิ้งดิ
นวลจันทร์ครับ ตกปลาอยู่ครับ บอกกัปตันครับ
อ้าวได้พี่เหี้ย
ครับ
จะลง
จ่าปาเกตนะครับ
พีทตัวบอกคิดถึง
เออคิดถึง
คิดถึงกันคืนเนี่ย
ปล่อยแล้วเนี่ยน้องวัดปะเนี่ยไม่วัดนะ
เอาเร็วคุยเลย
น้องวัดแล้วตัวเนี้ย
รอพี่